เนี่ยพี่น้อง งามๆเลยค่ะ งามๆเลยค่ะ เห็ดผึ่งหวานค่ะ อยู่กับลูกพร้อมนะคะ โอ้ย ลูกคอหัก ดอกหักซ้ำค่ะ โอ้ย ลูกบ่ได้จ้ะพี่น้อง น่วมเนี่ย งามแล้ว งามแล้ว นั่น น่วม ได้ดอกใหญ่ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เนี่ย พาเข้าป่าอีกแล้วจ้าทุกคน โอ้ เอ้า เน่าพี่น้อง เห็ดผึ่งขาลายเน่าจ้ะ มาเบิ่งดอกนี่ โอ้ โอ้ ไม่ก่อ เบิ่งดอกนี่สิเน่าเฮาสิดีนะคะนี่ สิเน่าเฮาสิดีนะคะ ดอกนั่นก็ย่านเน่าอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ เบิ่งป้าหนูจะปาดขาเบิ่งจ้ะพี่น้อง นั่น เน่าจ้ะ เห็ดผึ่งขาลายเน่าแล้วจ้ะพี่น้องนะ เน่าเบิดแล้วค่ะ บ่ได้แล้วค่ะ เห็ดผึ่งขาวจ้ะพี่น้องเนี่ย จะให้เบิ่ง หลายหลายค่ะ อยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ ฝาแฝดเลยค่ะ แต่ว่าป้าหนูบ่เอาเนาะค่ะ ปีกายเอาไปกินแล้วค่ะ บ่แซ่บค่ะ ปีกายเพิ่นก็ออกหม่องนี้ละค่ะ หม่องเก่านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งทางนี้อีกค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแฝดนะคะ พู้น พู้นดอกหนึ่ง พู้น ฝั่งพู้นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นะคะ ให้เบิ่งในนี่ค่ะบัดนี้ ในนี่มีจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะคะ นะคะ เห็ดผึ่งขาวค่ะพี่น้อง นะคะ อุ้ย เนี่ย บานๆเนี่ยค่ะ สี่ดอกอยู่นี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกพุ้นนี่ค่ะ สองสามดอก มันจุ่มๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ผึ่งหวานจ้ะพี่น้อง อันป่านี่เป็นป่าใกล้ๆบ้านเด้อค่ะ นี่ค่ะ งามอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเอาดอกพู้นค่ะพี่น้อง ก่อนเนาะ วางไว้นี่สักก่อนค่ะพี่น้อง มา มาพี่ มาเอาดอกนี่ นี่นะคะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่ อ่อนๆเลย โอ้ ผุ้นเห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ต้องสิเบิ่งดอกนี่เห็ดหยัง โอ้ เห็ดผึ่งหวานคือกันแต่เน่าแล้วจ้ะพี่น้อง เน่าแล้ว เน่าแล้ว เบิ่งสิให้เบิ่งเห็ดผึ่งขาลายดอกนี่จ้ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ป้าหนูบ่เอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาแต่เห็ดผึ่งหวานกับเห็ดเหลืองจ้ะ ดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกตะเปาะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาเข้าป่ารอบสองเด้อค่ะ เบิ่งสิให้เห็ดผึ่ง เบิ่งเห็ดผึ่งขาลายดอกนี่พี่น้อง เห็ดผึ่งขาลายดอกนี่จ้ะ ดอกใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ซ้ำกันเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ป๊าด ดอกใหญ่ขนาดเลย ป้าหนูบ่เอาเด้อค่ะ เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ นี่เห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง สองดอกนะคะ แต่ป้าหนูบ่เอา เดี๋ยวป้าหนูจะให้เบิ่งเห็ดทั้งนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดผึ่งหยังกะบ่ฮู้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ ท้องเพิ่นจะเหลืองๆนะจ๊ะพี่น้อง เวลาเราลกออกมันจะแดงๆจ้ะพี่น้อง นะคะ เนี่ย ป้าหนูบ่เอาด้วยกันนะคะ ดอกหนึ่ง บ่เคยกินจ้ะ เห็ดนี่บ่เคยกินนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้อง งามๆเลยค่ะ งามๆเลยค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อยู่กับลูกพร้อมนะคะ โอ้ย ลูกคอหัก ดอกหักซ้ำค่ะ โอ้ย โอ้ย ลูกบ่ได้จ้ะพี่น้อง น่วมเนี่ย น่วมแล้ว น่วมแล้ว นั่น น่วม ได้ดอกใหญ่ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เนี่ย พี่น้องจ๋า ป้าหนูพามาเข้าป่าอีกแล้วเด้อค่ะ มาพ้อเห็ดผึ่งหวานจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ นะคะ ป่าใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ขางามๆเลยค่ะ ป่าใกล้ๆบ้านนะคะ ป่าประจำ โอ้ย บ่เป็นหนอนจ้ะพี่น้อง งามๆๆค่ะ ไปต่อจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งหวาน งามอยู่ค่ะ ป้าหนูขออนุญาตเด้อจ้ะ เข้าป่ายามแลงค่ะมื้อนี้ 4 โมงแลงค่ะช่วงนี้นะคะ ยุงหลายค่ะ ป้าหนูจะบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งนะคะ เห็ดผึ่งหวานจ้า โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง เริ่มแนมกล้องนะคะ เฒ่าแล้ว บ่ได้จำปะ ไปค่ะ ไปต่อจ้ะ แต่แม่นป้าหนูออนซอนเห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันเน่านะคะช่วงนี้ ป้าหนูเลยบ่เอานะคะ เอาแต่เห็ดเหลืองกับเห็ดผึ่งหวานค่ะ เห็ดผึ่งขาลายนี่เพิ่นจะเป็นเน่า เพิ่นเน่าเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นหนอนค่ะพี่น้อง หนอนข้างในนะคะ ไปค่ะ มาพ้อเห็ดผึ่งหวานค่ะพี่น้อง ดอกตุ้มๆเลยค่ะ งามเลยค่ะ ตัวนี้แม่นบ่ บ่แม่นจ้ะ ได้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ ได้ดอกหนึ่งค่ะ ป้าหนูบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าค่ำละค่ะ ยุงหลายนะคะ ไปค่ะ พี่น้อง เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ เบิ่งพี่น้อง นะคะ สองดอก นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่พุ่นสองดอกค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนค่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ย นะคะ เนี่ย แต่ว่าตัวนี้ เห็ดเบื่อนะคะ เห็ดพิษค่ะ ไปค่ะ ผึ่งหวานจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เฒ่าแล้ว เบิ่งดอกนี่สิได้บ่ โอ้ย นวมแล้วค่ะพี่น้อง นะคะ นวมแล้ว บ่เอาค่ะ พี่น้อง งามอยู่ค่ะ โอ้ย ขาแม่ พุ่นน่ะ มันดุดไปเอาฟังพุ่น ดอกน้อยๆจ้ะพี่น้อง นี่ ฝั่งนี้ ฝั่ง ถึงบ่ ถึงบ่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ โอ้ ป่าฮกจ้ะ ป่าใกล้ๆบ้านนี่ ป่าอยากฮกในจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่แม่นบ่ โอ้ย ตัวนี้ดอกเห็ด เห็ดผึ่งหวานจ้ะ อันนี้เห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง นะ นะ เห็ดเหลืองค่ะ ขออนุญาตค่ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกนั่นเป็นหยังเนาะ จะได้ดอกเดียวค่ะจ้ะพี่น้อง นะคะ ดอกเดียว ดอกนั่นคอหักจ้ะพี่น้อง ได้อยู่นี่ นะ จ้ะ งามๆอยู่ค่ะ นะคะ ค่ะ ดอกใหญ่ๆเลย งามๆแข็งๆอยู่ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อเลยค่ะ ค่ะ ป้าหนูเห็นเห็ดผึ่งหวานอยู่นี่ เอ้า ขาคือนวมเนาะ บัดนี้ โอ้ แนมบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกเพิ่นค่ะ เผิ่งตัวนี้ เห็ดเผิ่งขาลายดอกนี้มาดอกใหญ่คักใหญ่แน่แท้ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งมือป้าหนูแหม หนึ่ง สอง สาม สี่ พุ้นน่ะ ป๊าด ใหญ่กว่าหน้าข่อยอีกพุ้นน่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งขาลายพี่น้อง เห็ดเผิ่งขาลายหลายหลายนะคะ เบิ่งพุ้น นั่นแหละ ค่ะ พุ้นค่ะ แต่ป้าหนูบ่เอานะคะพี่น้อง มันเน่านะคะ ก็เลยบ่เอา เผิ่งขาลายจ้ะพี่น้อง นั่นค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะดอกหนึ่ง โอ้ย นี่เห็นเห็ดเผิ่งหวานอยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เฒ่าหรือยังนะ ย่านแม่นเฒ่าอยู่เด้อนี่ นี่ โอ้ย เฒ่าแล้วค่ะ เฒ่าแล้วค่ะ เห็ดเผิ่งหวานจ้ะพี่น้อง นอนถ่าเลยค่ะ นั่นน่ะ อุ้ย งามอยู่ค่ะ งามอยู่ งามอยู่ งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หนูจะตัดขามันค่ะพี่น้อง โอ้ย ขางามอยู่ค่ะพี่น้อง งามอยู่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ใส่ตาไป ดูพี่น้องสิให้เบิ่งอัน เห็ดเผิ่งขาลายจ้ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เห็ดเผิ่งขาลายเน่าเต็มป่าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเผิ่งขาลายจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ น่ะ มีแต่เห็ดเผิ่งขาลายนะคะ เน่าเต็มป่า หั่นน่ะ อยู่หั่นก็มี เบิ่ง หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดเน่าเต็มป่าอยู่ค่ะ ป่าเห็ดนี่ค่ะ ป่านี้ป่าเห็ดกอค่ะพี่น้อง ตรงนี้เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากกำลังออกจ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะ ป้าหนูมาพ้อเห็ดกอจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เอ้ย แข็งปึกเลยค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งดอกมันเลย กันนะ นะ นะ ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง เห็ดกอนะคะ เห็ดกอ เบิ่งขามัน ขาหมกใหญ่เลยค่ะ ขาอย่างใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าป้าหนูบ่เอาเด้อจ้ะพี่น้อง ป้าหนูจะเอาเห็ดเหลืองจ้ะ นี่เห็ดเหลือง มีจักดอกนี่เห็ดเหลือง มีดอกเดียว โอ้ย เห็ดเหลืองก็ได้ เห็ดเหลืองก็มีดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เนี่ย ดอกกา ขาเหียนขาห่านหมดจ้ะ เบิ่ง เห็ดเหลืองก็ได้ ดอกเดียวตดโปด บ่ย้านผีหลอกบ่ นี่สองดอกจ้ะ ก็อยู่ใกล้ๆกัน เบิ่งขาพี่น้อง ขาเห็ดเนี่ย ว่ามันส่ำแขนเด็กน้อยพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งอีกทางนี้ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งอยู่นี่จ้ะล่ะ โอ้ นั่น นั่น บลูเบอร์รี่ก็เป็นดำๆอยู่จ้ะพี่น้อง นี่แฮงใหญ่ค่ะพี่น้อง ส่ำฝ่ามือพุ้นค่ะ เนี่ย เห็ดน้ำหมากเริ่มออกหลายแล้วจ้ะพี่น้อง นะคะ หนึ่งนะคะ นะคะ เพราะว่าอีกเป็นอีกสีหนึ่งกะตระกูลเห็ดน้ำหมากคือกันนะคะ นะคะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง งามงาม เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ส่ำฝ่ามือป้าหนูเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่กับพี่น้อง นี่เห็ดน้ำหมากหลายหลายจ้ะ เนี่ย ขนาดดอกหนึ่ง เนี่ยค่ะ ป่า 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 เบิ่งให้เบิ่งทางนี้ นี่จ้ะพี่น้อง ตระกูลนี่ นะ ดอกตุ่มๆก็มี ดอกบานก็มีนะคะ นี่ค่ะ เห็ดน้ำหมาก เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ น่ะ พี่น้อง นี่ นี่ดอกตูมมันพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ดอกตูมมันนะคะ หลายหลายจ้ะพี่น้อง นะ นะ นี่ค่ะ นี่ตูมบานก็มี นี่ค่ะ เนี่ยตุ่มๆ นะคะ บานเต็มเลยค่ะ พี่น้องจ๋า พามาเบิ่งเห็ดผึ่งหวานในนี่ค่ะ เนี่ยเบิ่งจักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดอก ป้าหนูจะเก็บกันเด้อ ย้อนแสงนิดนึงค่ะ แสงแดดส่องพอดีนะคะ มาเบิ่งดอกนี่สิได้บ่นะคะ โอ้ย ดอกนี่บ่ได้ละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ค่ะ เมี่ยงกับบ่เบิ่ง ตัวนี้ก็บ่ได้ละค่ะ มาเบิ่งตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้ขาแข็งๆ อยู่จ้ะ ปอกเอานะคะ ขาแข็ง เบิ่งนี่สองดอกจ้ะ นี่ พอได้อยู่ค่ะ ขายังแข็งอยู่ ดอกนึง พอได้อยู่ค่ะ ปิดหูซะหน่อยนะคะ แฟนคลับบอกว่าป้าหนูปิดรูด้วยนะคะ ป้าหนูปิดอยู่เด้อจ้ะ ปิดสุหลุมนะคะ นะคะ ตรงนี้อีกสองดอก ตัวนี้จะได้ไหม ลองตัดขาเบิ่งค่ะ ตัวนี้ป้าด ตัวนี้ขาหักไว้จ้ะพี่น้อง นั่น โอ้ย เฒ่าแน่เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวป้าหนูขออนุญาตตัดขาก่อนเด้อค่ะ ยุงหลายค่ะ เพราะว่าค่ำแหละค่ะ เนี่ยค่ะ